มาเที่ยวยังตรงนี้ให้เที่ยวสวน หากคุณได้ค่ะคุณยาดาดาหรือบอสงสัยเห็นใครมาก่อนจะกลับไปนอนแล้วกอดหมอนวุ่นวายจะกลับไปนอนกอดหมอนวุ่นวาย สงสัยอายก็เห็นคนที่บอนสงสัยอายก็เห็นคนที่บอนเอามานอนที่เล่นที่หน้าวัด บ่ได้ยินหูมาอย่างเห็นบอกจะเป็นมันย่อยอนคนที่รอเห็นเป็นดอกผู้สาวห้องบ้านไทยเห็นเป็นดอกผู้สาวห้องบ้านไทยทางสาวน้องจะแม่ไปไกลไปเที่ยวมาเห็นเป็นหน้าพี่มาถอยยิ่งอายเห็นเป็นหน้าพี่มาถอยยิ่งอายน้องต้องหายดอกเป็นแค่ไว้ผู้เดียว เดี๋ยวมาเห็นหน้าตรงนี้จะซื้อไอติมหวานเย็นหลอกลวงเด็กน้อยนั้นจะคอยเป็นห่วงเด็กน้อยนั้นจะคอยเป็นห่วงยิ้มหวานชื่นช่วงบ่เป็นห่วงหัวใจ จึงอยากจะยิ้มให้ใคร อย่าได้มานั่งตั้งอยู่เลยผู้ฟังจะถึงข้างนั้นเกยเสด็จไปเลยมาลงเอยกันมา มาเห็นน้องเอาของฝากต่อมาเห็นน้องเอาของฝากต่อน้องก็ขอรับไว้เห็นเงินให้บ่เอาคุกเข้าลาตรงสาบานต่อหน้าหงสาและสาบานกันรอพี่ป่ารู้บ้างก็พอเดี๋ยวพี่หักคอหลอกล้อที่ว่าไปจ้างให้เป็นสักทีทุกทีบอกกล่าวพี่ว่าเป็นบ้าสาบานต่อหน้าพอทำสัญญาให้ฟ้าผ่าลงคอเพราะเพลงนั้นอย่าได้ว่าลงทางการย้อนว่ามาเสด็จใช้เอินสายน้ำตาของพวงให้ได้ยินน้อยเอ้ยน้อยน้อยเอ้ยน้อยและเจ้าผู้น้อยมีตีนน้อยมีตีนพันโมเมนต์เสาปีนเสียที่มาของบ้านก่อนนั้นก็ดีก่อนนานก็น่าใด
เก่งไรอีหล่ะเก่งไรลูก เลิศ เลิศมากเลิศมากเลิศมาก
ขอบคุณค่ะ
เลิศ เก่งมากเก่งมาก
น้องโซเฟีย
ชิ อ่ะจ้ะ เออคือกันเหมือนล่ะ <laughs> ใช่ ใช่ล่ะลูกสาวเขาไปใส่ละมือนี่ มาโซเฟียวันนี้เป็นไงลูก ผ่านพ้นไปได้ดี ผ่านจากรอบผ่านรอบเดียว บ่รู้เอาขันสั้นร้องเพลงนี้เบิ้งสันออกจากห้องอัดไม่ใหม่ๆเลย ชื่ออะไรปะ เอาตั๋วแฟนว่าจังใด มาฟังโซเฟียวันนี้ออกจากห้องอัดมานะครับโบโจให้ cover เพลงของเมสุ เอาวันนี้มีแจกด้วยเอาอุ้งอิงมาลูกมาแจกอันนี้มา สบู่หมดหรือยัง เอาแจกสบู่ด้วยนะครับและด้านหลังพี่น้องท่านที่อยู่ภายนอกนะครับรีบวิ่งลอยเข้าสู่ภายในเลยนะครับ หน้างานมีแจกสบู่หน้างานมีแจก บัตรเข้าชมนะครับบัตรเข้าชมแอปซีรีส์เวไรตี้เกาหลี อยู่ในมือผมประมาณ10ใบเตรียมตัวรับพี่น้องครับและ บูธงานของเรานะครับกับเครื่องดื่มโสมโอทีอีกสักครู่เราจะแจกนะมาฟังเพลงนี้ครับมาฟังเพลงนี้ครับของน้องโซเฟีย ตอนนี้กี่ล้านวิวแล้ว 8 ล้าน 8 แล้ว โอ้ ไม่ธรรมดาครับ 4 วัน 4 วันใช่ไหมลูก 4 วันเข้าวันที่ 4 วันที่ 5 กับงานเพลงนี้ครับ
โซเฟียก็เสียงดีครับพี่น้อง
อ้ายมานำเจ้า จั่งใจ
เยี่ยมเยี่ยมเยี่ยม
เหงาเหงา
เยี่ยมเยี่ยม
แอบหัก คบไปคักคัก น้องจึงฮู้จักความจริง ลอยมาจีบฟรี
โอ้ย เพลงเขาคิง
ทั้งที่มี
เพลงเขาคิงนี่แหละโซเฟีย
แฟนแอบแอบอิง
โซเฟียก็เก่งพี่น้อง เสียงดีแฮง
เอาความเนียนความนิ่ง มากลิ้งมากลอกหลอกกัน ซื้อของมาให้ ข้อความหวานหวานส่งผ่าน เลิกงานแวะมา ได้หยังก็มาแบ่งปัน อ้ายมีแฟนแล้วยังหาเรื่องแซวหาเรื่องจะคุยกัน มาอยู่กับน้องยามนาน ก็สงสารแต่อ้ายถือให้
เลิศมาก เลิศมาก
ตั๋วแฟนว่าจั่งใด จึงลอยมาได้ทุกทาง
อ้ายได้ลดคีย์บ่
พยายามอยู่ใน
ลดคีย์ลงอยู่แม่นบ่
คัน
อะไรกันน้อง
ได้บอกอาจารย์ว่าลดคีย์ลงอยู่แม่นบ่
อายบ่คน
แม่น คีย์นี่แหละ
เออ คีย์นี่แหละ นั่งลำได้
เออ
เออ
มือมันคล่องก็ดี
แม่น คีย์นี่เลย
เออ มือมันคล่องก็ดีเด้
D minor นี่แหละ D minor
ลำเต็มเสียงก็กัน
แม่นๆ
ลำเต็มเสียงดี
ได้ รอบเดียวผ่านจะลุยเลยอ่ะ เก่ง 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 โอ้ย อันซ่อนเสียงโซเฟียพี่น้อง โซเฟียก็เสียงดีแฮง ที่สุด ที่สุด
บอกใจว่าแค่เฉยจอ บ่แม่นบ่ฮัก แต่ฮักบ่ได้ แค่เผลอ
อาจจะบ่เห็นภาพเนี่ย เพราะว่าแม่ถ่ายทั้งฉากนะ มาลุ้นลูกทั้งสองคนพุ่นล่ะ สาวติ๋มยิ้มบ่หวานนี่ โอ้ย นางทำคะแนนได้ดีมาก เยี่ยมมาก เยี่ยมมาก สาวติ๋มยิ้มบ่หวานผ่านมากเลย ดีใจ ดีใจ นี่ล่ะ แม่ก็บ่มีหยังแบบว่า ถ้าลูกทำได้แล้วก็แบบ เหมือนยกภูเขาออกจากเอิกนะพี่น้อง ข ว่าบ่แม่นเนื้อปานใดเด้นี่ ถ้าแม่นเนื้อนี่สิ อุ้ย สุดยอด
ตั๋วแฟนว่าจั่งใด จึงลอยมาได้ทุกวัน ในยามเรานั้นห่างกัน อ้ายบอกคนทางบ้านจั่งใด เอางามบังหน้าแม่นบ่ หรือเอาหยังน้อบังใจ ถ้าบ่รู้ตนแม่น
ขอบคุณอันพี่อาทิตย์เนาะ ที่แบบดูแลลูกได้ดีมาก แล้วก็ประสานอาจารย์ดนตรีเพิ่นให้ลดคีย์ลง นางก็บ่ น้องก็บ่กล้าไปบอกเพิ่นจั่งซี้นะพี่น้อง ว่าน้องก็มาใหม่จั่งซี้ ก็เลยว่า เออ ให้พ่ออาทิตย์จัดการ ขอบคุณมากๆ เลยนะคะ ขอบคุณอาจารย์อาทิตย์ค่ะ
บ่แม่นบ่ฮัก แต่ฮักบ่ได้ก็คงอย่าเพ้อ อ้ายฟ้าวกลับบ้านซะเด้อ เดี๋ยวคนทางบ้านเป็นห่วง
โอ้ย เก่งทั้งสองคนเลยลูก
นี่กับเพลงของออกจากห้องอัดมาใหม่ๆ หมาดๆ เพลงของแม่สุนะครับ ตั๋วแฟนว่าจั่งใด ตอนนี้จักล้านก็
8 ล้าน 8 จ้ะ
บาด สิเข้า 10 ล้านแล้วนะ
จ้ะ
โอ้ เด็กน้อยซุมื้อคือเก่งเด้อ บ่ธรรมดา นี่มาฟังเอื้อยวันที่นี่ วันที่ 20
21 ค่ะ
21 เวลา 9 โมง
คลิปนี้ก็เอาไว้ส่ำนี้ก่อนก็แล้วกัน
อย่าเฝ้าเข้าไป
นะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์
พาลูกสาวมาแจก ตอนนี้ท่านนายอำเภอกำลังเดินทางมา
กุสุมา ลำเพลิน Official เลยนะ สวัสดีค่ะ
เอาอีหล่าเพลงหยัง
ซ้อนเสียงโซเฟีย อุ้ย
แม่ก็ต้องเป็นอันโทษอากาศ นอนแอร์หลายก็เป็นหวัดซื่อดอก
เออ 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 แต่ว่าออกมาดีมาก
เพลงหยัง
ออกมาดีมาก
ขอบคุณค่ะ
อันนี้คุณแม่โซเฟียค่ะ
ขอบคุณ
สร้างผสมน้อง
เออ
โอ้ย คน
เอาให้อุ๋งอิ๋งร้องเพลงก่อน ว่าจะได้
ได้ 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 ได้
จุดขึ้นมา
จ้า ได้จ้า ได้จ้า ยินดี ยินดีมากๆ
ค่ะ
จบแบบ
ค่ะ